ล่าสุดเลยค่ะชมรมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ภาคเหนือได้มอบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์และน้ำดื่มให้แก่โรงพยาบาลและสถานพยาบาลในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนค่ะ ชมรมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ภาคเหนือนำโดยนายสราวุธประทีปพัฒน์ประธานชมรมมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ภาคเหนือและคณะได้นำอุปกรณ์การแพทย์ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลและสถานพยาบาลนะคะในพื้นที่จังหวัดลำพูนส่งมอบกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือและรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลำพูนโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางปนัดดานวรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูนปลัดจังหวัดลำพูนคลังจังหวัดลำพูนเป็นผู้รับมอบค่ะ
โดยอุปกรณ์การแพทย์ที่มอบในครั้งนี้ประกอบด้วยหน้ากากอนามัยทางการแพทย์จำนวน 8,000 ชิ้น เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ชุด PPE จำนวน 63 ชุด แอลกอฮอล์ผลไม้และน้ำดื่มจำนวน 100 แพ็ค ซึ่งจังหวัดลำพูนจะนำไปสนับสนุนการดำเนินงานป้องกันเชื้อโควิด -19 แก่บุคลากรทางการแพทย์ และบุคลากรด่านหน้าในพื้นที่จังหวัดลำพูนต่อไปครับ